ทาสจ๋า ในนี้มันสบายมากเลยนะ มันอบอุ่นมากๆเลยนะทาส ถ้าสนใจจะมานอนกับเราไหม ข้างบ้านเราเป็นโรงน้ำแข็งนะ FC ทำใจหน่อยนะ เสียงจะดังนิดนึง เราเองก็ไม่ค่อยชอบหรอก มันตกใจ มันฟินฟินนะ ทาส ทำแบบนี้ไว้ให้เราในบ้านนะ เราชอบมันนอน ในบ้านของเราอ่ะ ก็มีทั้งโอ่งแมวและอ่างแมว อันนี้เป็นอุโมงค์แมวนะ เราฟินมากเลย นอนเล่นก็ได้ นอนจริงๆก็ได้นะทาส ราคาก็ไม่น่าแพงมากนะทาส ซื้อมาให้เราเถอะ มันเป็นดินเผานะ มาซื้อที่ร้านตั้งใจรวยก็ได้เขามีขาย ทาส วันนี้เราอยากกินปลาทูทอด ซื้อให้เราหน่อยได้ไหม ขนมแมวเลียด้วย เราอยากกินมากเลย ถ้าทาสซื้อให้นะ เราจะรักทาสนะ รักมากเลย เราจะกลับบ้านทุกวัน กลับมาพร้อมนกพร้อมหนู พร้อมงูอะไรก็ไม่รู้ แล้วเราก็จะมากินโชว์ให้ทาสดู มันฟินมากเลยนะทาส อย่าลืมมาซื้อให้เรานะ ร้านตั้งใจรวยเขาอยู่หลังวัดใหญ่นะ เปิด 8:30 นจนถึง สองทุ่มครึ่ง นะ ถ้าหาร้านเขาไม่เจออ่ะ ก็โทรที่เบอร์ 0657894935 ได้เลยนะ ร้านเขาเปิดทุกวันเราก็ขายออนไลน์ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะไปก่อนแล้วนะ เราเริ่มหิวแล้วล่ะ บ๊ายบาย FC ทุกท่าน ส้มๆไปก่อนนะ